ยังไงก็ติด
ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะ
ไปขวานะครับไปขึ้นแท่นก่อนแล้ว คาโมหนึ่งแล้วครับ
เขามาแล้วนะเขาไปซ้ายว่ะ
เป็นพี่แชมป์เป็นพี่แชมป์
คาโมสองแล้วครับ
เขามาตัวนึง
ดึงมาแล้วดึงมาแล้วอู้
เอโดดีงูไปเอโดดีงูไป
มาแล้ว มาแล้วไอ้เชี่ย ฟีดเลยว่ะเชี่ย
โอเค
โอ้ยเฮียติดฟิตหนักมากพี่ดึงงูมาแล้วครับดึงงูแล้ว ฟาดฟาดหมูแล้ว
ผมตีอยู่นะตีอยู่กลางตีอยู่กลาง
8วิบอลเกิดครับ 8วิบอลเกิดหลังสมองเบกูมีแล้วครับ
ผมโดนลงพื้นโดนลงพื้น
เออ
เฟดพี่แชมป์
ดึงไปหน่อยดึง
เฟดต่อพี่แชมป์ครับ
ดึงมาดึงมาแล้ว
10วิ 10 วิ1วิบอลเกิด
ครับ ทีมเฟดแล้วบอกนะ
ดึงพี่ไม่ออกมา เก็บฟ้าอยู่เก็บฟ้าอยู่
เก็บแดงแล้วเก็บแดงแล้วมาซ้ายมาซ้ายมาซ้ายมาดึงซ้ายหน่อย
เขาเลือกแดงเขาเลือกแดง ไม่พี่แชมป์พี่เป้ไม่ได้แดงเขาเลือกแดงเขาเลือกแดง
เอาไม่ได้เหรอไอ้เหี้ยเอาไอ้เหี้ยทำไมไม่ได้วะเมื่อกี้
เขาเลือกเขาสามบอลเขาสามบอลเขาสามบอลสามบอล
ตายครับตาย
แดงม่วงครับเชี่ยมีอีกแล้ว
แดงตกแดงตก
กำลังไปแดงครับกำลังไปแดง
มา
พี่เป้อยู่ไหนพี่
เอา
ไม่
เป้
อาชีอาชี
ผมเข้าอยู่
ผม
อาชี
นะเชี่
ซ้อนแล้ว
อาชีมา
ยโดนเผาใครวะ
ผมซ้อนหมดแล้ว
อาชีอยู่ไหนอะเมื่อกี้
ดึงพี่เป้ออก
ผมร่วงแน่นอนโดนลุม
อยู่กลางอยู่กลางอยู่กลาง
คาโมหลังแล้วครับ
ทีมเฟดพี่ทีมเฟดพี่แชมป์ไปแล้ว
ขึ้นเก็บบอลขึ้นเก็บบอลหน่อยฟาดฟาดกลางแล้ว
ไม่ผมร่วงเอาใหม่
ขึ้นเก็บบอลหน่อยครับขึ้นเก็บบอลหน่อยเป้ไม่มีบอล
ดึงหน่อยดึงหน่อยดึงหน่อย
เฟดกูดาวแล้วเฟดกูดาวนะเฟดกูดาว งูตีนะงูตีนะ
ทีมเฟดบอกนะ
ตายตายตายแดงตกแดงตก
ดึงหน่อย
กำลัง
ยังไม่มายังไม่มายังไม่มา
แดงตก
ไปเก็บแดง
ดึงหน่อย
ข้างหลังค่ะไม่ตัวข้างหลังครับ
ดึงหน่อยครับ
ทีมเฟดครับ
เสาหลังเสาหลังตัวนะ
โอ้ยโอ้ยทำไมผมไม่ได้วะ
เฟดไม่ได้พี่แชมป์กูดาวห้าวิแต่
เออบอลตกบอลไม่ได้บอลครับไม่ได้บอลเขาสามบอลครับ ผมแหลกว่ะเฮ้ย
เฮียผมติดซีซีหนักมากว่ะขอบคุณมากพี่
พี่ออกพี่นึงพี่แชมป์ออกพี่นึงพี่แชมป์ออก
สวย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 
กลางทีกลางทีกลางที
งูแล้ว งูงู งู
ร่วงว่ะ
งูหกงูไปแล้วนะ
ดึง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 บอล เข้ากลางครับ ฟาดฟาดกลางแล้วครับฟาดกลางแล้ว
ผมไล่ใส่ตรงกลางไปแล้วนะ
โอ้ผมตายผมตาย
เฟดพี่แชมป์ไปแล้วค่ะเฟดพี่แชมป์แล้วค่ะ
เสากลางแล้ว
สวยสวยสวย
เสางูเอาเสางูกลางนะเอาเสางูกลาง
ชนะหลังชนะหลังชนะหลัง
ไอ้ต้นไม้ต้นไม้หน่อยเร็วต้นไม้หน่อยตายตายผมตาย
ร่วงว่ะ
งูตีหนูนะหนูจะตายไหม
แป๊บนึงนะ
เดี๋ยวผมไปเก็บฟ้าให้เดี๋ยวผมไปเก็บฟ้าให้
เขาสามบอลเหรอ
ใช่ใช่ไปตัดบอลเลยครับไปตัดบอลเลย ผมเก็บฟ้าแล้วผมเก็บฟ้าแล้ว
ผมติดซีซีแบบเดินไม่ได้เลยว่ะ
ไม่นานา
ห้าห้าคาโมหลังแล้วคาโมหลังแล้วคาโมหลังแล้ว
โดดลบไม่ได้เจอนานแล้วเนี่ย ตายไม่โดนไม่ได้
ดึงดึงงูแล้วดึงงู ดึงธนาออกมาแล้ว
แป๊บนะแป๊บนะตั้งทีมใหม่ก่อน
10 วิบอลเกิดครับ10 วิบอลเกิด
เอาเสาธนา
เฟดได้ค่ะเฟดแล้วเฟดแล้วเฟด
10วิบอลเกิดครับเข้ากลางครับเข้ากลางครับ
เป็ด
แล้วเฟดแล้วเฟดแล้ว
เข้ากลางเอ้ยผมติด
อาเรียวงูอาเรียวงูอีก
ผมโดน
คาโมหลังเอ้ยไม่มี
ฮาร์ดดักเน็ตอย่าเข้าใกล้ผมโดนฮาร์ดดักเน็ต
ฟาดฟาดกลาง ฟาดกลางแล้วฟาดกลางแล้วเข้ากลางหน่อยครับเข้ากลางหน่อย
อุ้ยตาย
กำลังเก็บบอลกำลังเก็บบอลกล่องนะโอเคสวย
กล่องแล้วกล่องแล้วกล่องแล้ว
โอเคเก็บแล้วเก็บแล้วดึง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 
ไอคิงฟอง
เดี๋ยวผมวิ่งไปด้านหลังนะทีม
ต้นไม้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 
ทีมเฟดได้นะ
โอ้ยผมหลุดอะ
เฟดยัง
ยัง
บอลตกมันตกเดี๋ยวผมกำลังไปเก็บบอล
ลุกนั่งงูไปลุกนั่งงูไปลุกนั่งงูไป
โอ้ยโดนหมดทุกอย่าง
คือตอนนี้ประเด็นของผมคือ
เรียวงูไปแล้ว
ติดซีซีจนเล่นไม่ได้เลยวะ
แล้ว
บิ๊กฟีดหนักจริงๆอะ
คาโมหลังแล้ว บอลเกิดกลางบอลเกิดกลาง ฟาดกลางฟาดกลางแล้วครับ
โอเคครับ
เอ้ย
พี่แชมป์เฟดได้ไหมเฟดแล้วนะ
เอาเขาเก็บ
เรื่องแล้ว
บอลแล้วเขาเก็บบอลแล้วเขาเก็บบอลแล้วเขาเก็บบอลไปแล้ว
พี่โรเคลซีทีมระวัง
คีมปรับคุณอยู่นะคีมปรับ
คาโมพี่มาแล้วคาโมพี่มาแล้ว
ครับผมครับผมหวดอยู่หวดอยู่หวดอยู่
10 วิบอลเกิดครับ10 วิบอลเกิด
อุ้ยงูอยู่ซ้ายงูอยู่ซ้าย
มีงู ดึงงูแล้วเงินงูแล้ว โอ้ยเฮีย ล้างหมองงูแล้วครับบอลกลางบอลกลาง ไว้โดนไอ้นี่ว่ะโดนพี่โดน17 เซนนีว่ะพี่ กำลังไปเก็บเดะกำลังไปเก็บฟ้าครับ ต้องใส่การซีซีว่ะพี่ไม่งั้นเล่นยากเลย
ใช่ใช่เล่นได้
ไม่ได้จริงๆว่ะ ซีซีเขาหนักจริงว่ะเนี่ยฟีอีกแล้ว
คาโมหลังแล้วคาโมหลังแล้ว
โอ้โห
ฟาดกลางให้แล้วฟาดกลางให้แล้วฟาดกลางให้แล้วดึง17
นกไลคิวรัวๆเลยว่ะ
เซนนีออกแล้วล้างสมองแล้ว2 วิบอลเกิดครับขึ้นกลางครับขึ้นกลาง
ครับผมครับผมขวดกลางอยู่ขวดกลางอยู่
กำลังเก็บบอล
โดนอุ้มนะครับ
เอ้าทำไมผมเก็บไม่ติด
ส่องแล้วส่องแล้ว
โดนอุ้มโดนอุ้ม
ทำไมผมเก็บไม่ติดอ่ะ
เฟดพี่แชมป์แล้วเฟดพี่แชมป์แล้วเฟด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 แล้ว
นะครับ
เก็บบอลแล้วเก็บบอลแล้ว โอ้ตายตายตาย
มาไม่ได้เลยอะสุดยอดโดนปิดสมบูรณ์
ทำไม่ได้เลยเพราะว่าเล่นไม่
งงอยู่
ผมไม่ชนะก็ต้องอยู่เหมือนกัน ไลคิว ไลคิว
ห้า
ไทนี่อ่ะแต่
สาม สอง
คาโมอีกรอบแล้วคาโมอีกรอบแล้วครับ
ไปขวา เขามาขวาวิวตรงมาขวาครับ วิวตรงเข้าหลัง
ด้านหลังไหมด้านหลัง
ฟาด
เชี่ยหลับ
ล้างสมองธนาแล้ว
ดีนายดีนายดีนายธนาดีนายธนา
ล้างสมองล้างสมองธนาแล้ว
ผมครับผมตีอยู่ตีอยู่ตีอยู่
ดึงพีมออกมาแล้วคาโมอีกรอบแล้วครับ9 วิบอลเกิดครับ
ของพี่ไม้ไปของพี่ไม้ไป
ตายครับ
ธนาด้านหลังธนาด้านหลัง
3 7 วิบอลเกิดครับ เก็บเหลืองอยู่ครับเก็บเหลืองอยู่
ผมโดนถอดของครึ่งตัวนะครับ
ไม่ได้
ร่วงครับ
ลบตดยับเลยอ่ะ
ตายตายตาย
หนูตายนะหนูตายนะหนูตายนะ
พี่อาชีพไม่บอกอ่ะอาชีพไม่บอกอ่ะ
ตายตายตายนะ ทีมเป็ดเป็ด
เป็น
เออดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว
เป็ดทีมพี่โดนงูทีมเป็ดเป็ด
ฟาดฟาดฟาดไอ้นี่แล้วล้างสมองล้างสมอง17
ไม่
เซนนี้แล้ว10 วิบอลเกิดครับ10 วิบอลเกิด
ทีมตด
ดึง17 เซนนี้หลังมีข้างหลังมี17 เซนนี้ครับ
เสา เสาหลังเสาหลัง
ดึงหน่อยดึง
3
เสา
หน่อยดึงหน่อย
7
หลังไปนะ
ดึงผมหน่อยดึงผมหน่อย
7วิบอลเกิดครับ3 วิบอลเกิดเก็บกองกองกอง เก็บบอลแล้วครับดึงดึงดึงลงดึงลงดึงลง
ติดฟีดอีกแล้วเชี่ย
ดึงดึงพี่ไม้เอ้ยดึงพี่แชมป์แล้วดึงพี่แชมป์แล้วดึงพี่
ผมดึงไปแล้วพี่เป้ผมดึงไปแล้ว
ดึงสวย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 
แชมป์แล้ว เข้ากลางครับเข้ากลางมีบอลตรงกลางผมกำลังดึงบอลเขา
ธนาไปด้านหลังธนาไปด้านหลังผมแบ็คทูธนา
บอล
อยู่กลางอยู่กลางอยู่กลางนะ
เสา กลางเสากลางนะ
ธนาล่วงแล้วครับด้านหลัง
งูตีงูตีงูหลังงูหลังงูหลัง
มีงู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 
งูไม่หลังงูอยู่กับพี่
งูอยู่กลางอยู่กลาง
โดนมาแล้วโดนมาแล้ว
คาโมหลังแล้วครับคาโมหลังแล้ว
เรียวไปแล้ว
อ่ะเราดู
3
เรียวไปแล้ว
ลงแล้วเออสวยดีดีดี
วิบอลเกิดครับ3 วิบอลเกิด ฟาดกลางเลยครับฟาดกลางแล้ว
งูล่วงแล้วงูล่วงแล้ว
เจ็บพี่แชมป์เจ็บพี่แชมป์
ดึงดึง
ทีมเป็ดสวย
เจ็บพี่แชมป์
กองกอง
เรียวพี่ไปหน่อย
โอ้ยตายตายบอลตายบอลตก กำลังไปเอาเหลือง
พิมพ์ไปมีไปนะพี่เต้
โอเคเอาแล้วใครจะขึ้นบอลล่ะ
เอาเฮ้ยมีคนอยู่เนี่ย
พิมพ์ขึ้นเองพิมพ์ขึ้นเอง
ดึงพี่ด้วยดึงพี่ด้วยดึงพี่ด้วย
ดึงพี่ไม้ครับ คาโมหลังแล้วครับคาโมหลังแล้ว
โอเคโดนอีกแล้ว
สิบวิวันเกิด
ซีซี
ขึ้นบอลกันด้วยนะผมตายขึ้นบอลกันด้วยนะครับ
ห้าวิวันเกิดห้าวิวันเกิด พิมพ์หลับพิมพ์หลับพิมพ์หลับธนาธนา
ตกตายตายตายเป็นบอลที่เป็นแดง
ยังไม่ได้ครับธนามาด้านหลังแล้ว
กำลังไปเก็บแดงกำลังไปเก็บแดง
หลบไม่ทัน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 
ตาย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 
กลับ
กำลังไปเก็บแดงครับ
หลังด้านหลังด้านหลังด้านหลัง
เอ้ยทำไมผมเก็บบอลไม่ติดอ่ะไม่เข้าใจว่ะเฮ้ยเกมแม่ง
เชี่ยผมเจองูเดินไม่ได้เลยว่ะไมค์
งูหลังงูหลังงูหลัง
ดึงหน่อยจ้าดึงหน่อยจ้าดึงใหม่ไหมโดนลุมอยู่สี่ตัวดึงใหม่ไหม
ดึงพี่มาแล้วดึงพี่มาแล้วคาโมแล้วคาโมหลังแล้ว
โอเคโอเค
ฟาดกลางแล้วฟาดกลางแล้ว
เปลี่ยนพี่แชมป์แล้วเปลี่ยนพี่แชมป์แล้วเปลี่ยนพี่แชมป์แล้ว
ดึงมาดึงมันลงมาแล้วฆ่าเลยฆ่าเลยพี่3 7วิบอลเกิดกอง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 พิมพ์
เหลืองตกเหลืองตกเหลืองตก เหลืองตกเหลืองตก
มากองเอ้ยไม่ใช่ผู้ผิดไอ อาชีกล่องก่อน เก็บบอลแล้วโอ้ยทำไมผมแหลกอ่ะก็โอเคโอเคคาโมหลังแล้วครับคาโมหลังแล้ว
กล่องแล้วกล่องแล้วกล่องแล้ว
ฟาดกลางให้แล้วฟาดกลางให้แล้ว
เอาเสากลางไปพี่เอาเสากลางไป
ล้างหมองแล้วครับ 10 วิบอลเกิด 10วิบอลเกิดครับ10วิบอลเกิด
ดีดีสั่งนะสวยพี่
ไล่จากโซน
เปลี่ยนพี่แชมป์เปลี่ยนพี่แชมป์เปลี่ยนพี่แชมป์
สวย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 ลุยแล้วลุยแล้ว
เคลียร์แลนเคลียร์แลนทีมเคลียร์แลนบ่อยๆดึงงูแล้วดึงงูแล้วเอ้ยตายบนตก
เฟดแม่งก็ติดซีซีเหรอเฟดเนี่ย
ติดดิพี่ กำลังไปเก็บแดงครับ
มีงูขึ้นสูงมากระวังระวัง
งูอยู่หน้าบ้านเลยครับ
ไม่ทันไม่ทัน
เออโดน
เหลืองตก
เขา ไปเก็บเหลืองทีม
เหลืองแดงตกครับ
เขาขับอยู่นะ
คาโมคีมแล้วไปไปไป เข้ากลางเข้ากลาง ฟาดหน้าแล้วฟาดหน้าแล้วล้างหมองล้างหมองไฟในแล้ว ดึงบอลเข้ามาแล้วเข้าหน้าบ้านเราหน่อยหน้าบ้านเราอ่ะงูเขาอยู่ไอบอลเขาอยู่หน้าบ้านเรา
เนี่ยโดนโดน
ลองชนะด้านหลังครับ
หาบ้านให้หมดลงไม่ได้เลย
เปลี่ยนพี่แชมป์เปลี่ยนพี่แชมป์เปลี่ยนพี่แชมป์
ชนะเข้าด้านหลัง
เออโดนหลับโดนหลับดึงพิมพ์แล้วคาโมแล้วคาโมแล้วคาโมแล้วขึ้นกลางไม่ได้ไม่ทันแล้ว
แม่งแล้วโดนเทล่ากูไม่
ไม่ทันไม่ทัน
มันตายว่ะ
ตื่น
เสาเอาเสาหลังไว้นะพี่ ตัวอะไรมันตีผมเนี่ย
งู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  โหล่วงอย่างรวดเร็ว
โอ้โหโอ้โหมันใหญ่เลยเนาะ
เออผมเก็บบอลไม่ได้นะไอโลกมาขัดผม
ลงนั่งโซไปลงนั่งโซไป
เออไม่มีคนเก็บบอลเหลืองเหรอ
ครับผม โอ้เอธรรมดาตีแหละ
ไม่มีคนงูผมลากมาแล้ว ฟาดกลางแล้ว เกินไม่ติดไม่ติด
มีตัวขับอ่ะมีตัวขับบอลแต่มีตัวขับบอล
เก้าเก้าบอล เรียกคนไปค้ำเลยดิล้างหมองแล้วครับดึงไอตัวบอลมาแล้วค้ำกลางหน่อยครับค้ำกลางหน่อย
สวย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 
โอ้ย
โอ้ยงูเหี้ย
โดนขอทุกอย่าง
โอ้ยผมโดนค้ำอ่ะ
โอ้ยไม่ไหว เออ
ปัญหาของผมคือ
ผมโดนธานาเข้าหนักมากพี่ ที่ผมตายคือผมตายเพราะธานาเลยพี่
แรง อืมแรงแรง
ต้องดักธานาดีๆ
อันนี้ตายเพราะงูครับ
คาโมแรกแล้วครับ คาโมอีกรอบนึงแล้วครับไปเลย
เขามุดหมดนะเขามุดหมดนะผมขุดแล้วไม่มี
ขมุดนะ ฟาดกลางแล้วฟาดกลางแล้วล้างหมองไอเมกุมิละ
โผล่แล้ว
เสาไปแล้วก็เสากลางครับ
ดึงเมกุมิลงมาละ
ผมครับผม
ล้างหมองเมกุมิแล้วครับ ทีม standby บอล
สำคัญครับผม
คาโมหลังแล้วครับคาโมหลังแล้ว
ตีอยู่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  ตอนท่านตีดึงหน่อยดึงหน่อยดึงหน่อย
เก็บฟ้าอยู่ครับเก็บฟ้าอยู่
บอลแดงอยู่ขวาครับ
เก็บฟ้าแล้วครับเก็บฟ้าแล้ว
เฉียวครับ
ไปขวาไปขวาถูกไหมไปขวาถูกไหมผมได้บอลเหมือนกัน
คาโมแล้วคาโมแล้ว ไปขวาไปขวาเลยไปขวาเลย
ขวาขวาเลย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 บอลแดงบอล
แดง
ดึงเมกุมิ
แดงบอลแดง
บอลแดงบอลแดงสี่บอลไม่ได้มั้ง
ไม่ได้มั้งปล่อยบอลแดงปล่อยบอลแดง้
โอ ผมจะตายผมจะดึงผมหน่อย
ดึงพี่เป้ได้ไหมพี่เป้อยู่
อยู่บนอยู่กำลังบันได
ผมแบ็คโฮให้แล้ววิ่งหนีได้ปะ
ดึงนะดึงนะดึงนะ
โอเค
ทันปะ
ฮิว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 สแปมฮิวพี่มาค้ำขวาเลยพี่
มาแล้วมาแล้วอยู่ขวาเนี่ย
แล้วกลับแล้วกลับแล้ว
เก็บบอลเก็บบอล
เขามาแล้วนะเขามาแล้วนะเขามาแล้วนะ
มีซ้าย
มา
เปลี่ยนพี่เป็น
มีซ้ายมีธนามีธนาธนา
แล้วอูซ้ายทีมเป็ด
เสาปลาเสาไปแล้วปลาเสา
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
ฮิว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 
ลุกนั่งไปนะ
โอเคครับถ้าพี่บอกให้ดึงก็ดึง
ฟาดฟาดมีตรงกลางมีตรงกลางมีตรงกลางครับมีตรงกลาง
เสาไว้เสาไว้เสาไว้ครับ
หลังหมอง10วิบอลเกิดครับ10วิบอลเกิด
แหมธนานี่กระโดดลบพื้นผมนะไม่แสบ
ฟาดฟาดฟาดเขาแล้วฟาดเขาแล้วฟาดคาโมแล้วคาโมแล้ว
เปลี่ยนพี่แชมป์แล้วนะเปลี่ยนพี่แชมป์แล้วนะเปลี่ยนพี่แชมป์
บอลเก็บบอลเก็บบอลแล้วเก็บบอลแล้ว
กล่องแล้ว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 
ล้างหมองไฟเดย์ไนท์แล้วครับล้างหมองเดย์ไนท์แล้ว
อยู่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 
อุ้ยอุ้ยโดนบอลโดนบอลบอลตกบอลตก
งูมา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 ซ้ายงูมาซ้าย
งูมางูมางูมาเนี่ยผมรับงูอยู่ดึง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 บอลหน่อยพี่โอ้ตายว่ะ
พิมพ์ตายพิมพ์ตายพิมพ์ตาย
อุ้ยเชี่ยโดน
บอลตกบนบอลตกบนบอลตกบน
วิ่งค้ำบอลก่อนวิ่งขึ้นบอลก่อน
ล็อกอ่ะผมโดนล็อกผมโดนล็อกผมโดนล็อก
มาวิ่งขึ้นบอลก่อน
ผมโดนล็อกดึงผมหน่อยดึงผมหน่อยดึงเป้หน่อยดึงเป้หน่อยมันไอ้ล็อกมันล็อกผม
ครับผม
ดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว
โอเคโอเคไปเลยไปโอ้ยโดน
พิมพ์มาลุกแล้วพิมพ์มาลุกแล้วพิมพ์มาลุกแล้ว
เขียวเขียวว่างเขียวว่าง
กำลังเก็บเขียวกำลังเก็บเขียว
พิมพ์มาลุกแล้วอยู่ข้างบนครับ อยู่หน้าบ้านเราอยู่หน้าบ้านเรา
ดึงไปหน่อยดึงไปหน่อยไอ้ล็อกมันมาดักเป้รัวๆเลย
โอ้พี่พิมพ์วะผมวิ่งหาพี่พิมพ์เลย
เอาดิอ่ะอยู่ดิงดิงในกลุ่มนี้เอาดิอ่ะ
ดึงเป้ก่อนดึงเป้ก่อนทุกคนทุกคนดึงเป้ก่อนเป้โดนดัก
ชี้อยู่ไหนลูก ชี้บอล
ดึงเป้ก่อนทุกคนใครมีดึงนะดึงเป้ก่อน
ไปเดินบอลตกบอลตกไปเก็บบอลเหลือง
เห็นเปล่า
เมกุมิมันเก็บทางขวาเนี่ยครับเมกุมิอยู่ขวา
เป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไร
โอ้
มีงูขวามีงูขวาครับ
งูนะงูนะงูนะ
โอ้
พอติดซีซีแล้วไม่เกี่ยว
เมกุมิเดินไปหน้าบ้านศัตรูเมกุมิอยู่หน้าบ้านศัตรูครับ
ครับกำลังวิ่งไปครับ
โอ้ยผมโดนบอลตกแล้วไอ้โลกมันมาดึงผมรัวๆเลย
มาเก็บบอลมาเก็บบอลมาเก็บบอลผมเฝ้าบอลอยู่
เดี๋ยวมัน มาตักหน้าบ้านเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยปิดหัวผิด
ไม่มันนี่มันผมมันดึงผม
อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางไปตัดบอลไหมครับตัดบอลไหม
ไปตัดบอลครับไปตัดบอล เข้าซ้ายเลยนะผมกำลังเข้าซ้ายนะ
ไม้เตรียมเข้า
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
พิมพ์อยู่ขวานะ
ลุกนั่งงูไปนะลุกนั่งงูไป
ให้พิมพ์ไปด้วยไหมให้
เอา
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
คาโมแล้วคาโมแล้วคาโมแล้ว
ไม่ต้องมาขมูละงูทำอะไรไม่ได้ละ เฮียผมละครับเฮียอะไรเนี่ยธนาเฮีย
ตัดบอลครับตัดบอล
ตัดบอลได้ไหมทุกคน โดนฐานะ
โอ้ล่วงไม่
ไม่ได้ไม่ได้
ไล่
ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไหม
รวมบ้านเอาบัฟ รวมบ้านเอาบัฟ
มาขวามาขวามาขวา
ขวาขวาขวารวมบ้านเอาบัฟครับ
โอเคครับ
กำลังไปกำลังไปผมตาย
มาทีมขอบัฟ เตรียมเตรียมเตรียม
กำลังไปนะ
พี่เข้าเลยพี่เข้าเลยพี่เข้าเลยเดี๋ยวผมเข้าหน้าบ้านเอง
เข้าละ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จพี่แคมป์เสร็จ
เข้าละ
ของแล้วของขึ้นมาแล้วของขึ้นมาแล้ว
ผมโดนดึงผมโดน
เราให้แล้วเราให้แล้ว
พี่ตีอยู่พี่ตีอยู่พี่ตี
ผมโดน
ฟ้า
อยู่พี่ตีอยู่
โซผมโดนโซ
ตกฟ้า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 ตก
ผมโดนโซครับผมโดนไอ้ยผมโดนลกดักอยู่ข้างบนครับอยู่บน
ตีอยู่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 
เลขเลขแปดเลขแปด
บอลตกหมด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 
เลขแปดเลขแปดผมโดนดักผมโดนดักมาเลขแปดมาดึงผมก่อน เลขแปดเลขแปด
ทำกลางก่อนทำกลาง
เสาแล้ว
โอเคโอเค
ก่อนทำกลางก่อนได้
เสาแล้ว
ผมคาโมหนีแล้วผมคาโมหนีแล้ว
ไหมครับ
ขบอลขบอลก่อน
กำลังเก็บแดงเก็บแดงอยู่ครับเก็บแดงอยู่
บอลเหลืองบอลเหลืองลงนั่งบอลเหลืองไปนะ
เก็บแดงแล้วครับเก็บแดงแล้ว
ที่กองมาเถอะ
เขาเหลืองฟ้านะเขาเหลืองฟ้านะเขาเหลืองฟ้า
ตัดเลยครับตัดเลย7 วิบอลเกิดครับ คาโมหลังแล้ว
เขามาปะ
โอ้ผมร่วง
อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย
พี่อยู่ขวากับพี่เป้ครับ
เก็บบอลอยู่
โอเคเดี๋ยว
พี่เป้ตกมาเลย
ขวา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 ก่อน
ไปเดี๋ยวไป เดี๋ยวพี่ก็ตายแล้ว
เก็บบอลแล้วเก็บบอลแล้วไปพี่มาขวารวมขวาแล้วเข้าตัดมัน
เตรียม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 พีเตรียมขอเฟส
ไปเลยครับไปเลยคาโมแล้วครับ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
แล้วมา
คาโมแล้วเข้าเลยเข้าเลย
มาโอเค
มีงูบน
เขามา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 
ไม่
ไอ้เหี้ยยังไม่ได้เข้างูมางูมาเข้างูมา
โอ้ยตายตายตายเฮียธนาธนาธนา ตายตายผมตกผมตก
พี่ตายผมเหมือนกัน
เฮ้ยผมกันงูไม่ได้ว่ะติดซี
ไม่ได้
เขา
ซีงู
พี่
สามบอลอีกนะ
ต้องเปลี่ยน โอเคครับโอเคสู้สู้สู้ไหวไหมไหวไหมกูตายแน่เลย
เก็บบอลก่อนเก็บบอลก่อน
พิมพ์เก็บแล้วพิมพ์เก็บ
ไปเตรียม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 
เข้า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 
ไม่ผมติดอยู่โดนแคมป์อยู่ขวายังไม่ได้ไปไหนเลย
ผมอยู่กับธนาข้างบนครับ
พี่ไปเก็บบอลเลย ไป
เก็บบอล
พิมพ์เก็บ
เก็บบอล
เลยเก็บบอล
แล้วพิมพ์เขียวอยู่พิมพ์เขียวอยู่
ไปบอล
โอ้ยมันเฟดมันเฟด
พี่แชมป์พี่แชมป์พี่แชมป์เวลาโดนดึงอะไรเงี้ยเดี๋ยวบอกผมเดี๋ยวผมดึงให้พี่ คาโมแล้วพี่เข้าเลยเข้าเลย
ได้ครับ
ไปตัดบอลเขาก่อน
ตัดบอลเลยตัดบอลเลยพี่
ได้โดนถอดทั้งตัวเลยอยากไปตัดบอล
เขาอยู่ขวาเขาอยู่ขวา
ขวาครับขวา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 
ใครโดนอุ้มอ่ะ
ซิเลียนซิเลียนซิเลียนบอก
ผมโดนอุ้ม
ไม่ทัน
ใช่ใช่
6 วิครับ
5 4 3
คาโมแรกละ
เราก็
เซตชั่วร้ายก่อนนะกูไม่ร้อนฟรีที่อะไรนะ
คาโมอีกรอบนึงแล้วครับ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จ นี่รับแล้ว
มันมุดทั้งหมดนะครับ
ใช่ต้องระวังคาโมอีกรอบแล้วครับ
ข้างหลังครับ
มาละมาละกลางวงเลย17เซนนีหลับกลางวง
ล้างสมองทาแล้ว คาโมอีกรอบ
เป็นตรงกลาง
สวย
แล้วครับคาโมอีกรอบแล้วคา
เหรอครับ
ธนาร่วงครับ
โมอีกรอบแล้ว
กลางอยู่ทำกลางอยู่
เหลืองูมีเฟสงูมีเฟส
ฟาดงูแล้วฟาดงูแล้ว
มีเฟส
โดนอุ้มครับโดนอุ้ม
ฟาดงูแล้ว เออโอ้ยตายตายตายกำลังเดินไปใหม่
ตายครับ
โดนอุ้มโดนแมน
กำลังไปเติมครับ
อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย
โฮนะครับ โดนอุ้มอยู่นะ
ตาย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 
ดึงดึงดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว
ตายคุณตัดนะ
อุ้ยพี่อยู่กับมันเลยอ่ะ
คาโมคาโมแล้วคาโมแล้ว
เยี่ยมตายธนาเข้าผมครับตายครับ
ฟาดฟาดฟาดบอลเขาแล้วบอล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 
เขาสามบอลอ่ะเขาสามบอล
เอาเดี๋ยวผมไปเก็บแดงไปเก็บไปฆ่าเหลืองหน่อยครับเหลืองอยู่กลาง
โดนนะ
พี่แชมป์อยู่ไหนอ่ะ
พี่ยังไปไม่ถึงนะครับกำลังจะวิ่งไป
อยู่ไหนครับทุกคน
ผมซ้ายอยู่ซ้ายผมอยู่ซ้ายโอเค
เขาอยู่ขวานะเขาอยู่ขวานะเขาอยู่ขวานะ
ไปตัดบอลเลยครับไปตัดบอลเลย
ไปตัดบอลครับ
โดนแบนจนได้
อยู่บอลอยู่
ทีม
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โอ้ยโดนแมนผมโดนล็อกดึง
ขวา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 
ขวา
17
โดนเขา
ขวาครับ
เซนนีมาครับ17 เซนนีมา
ดึงเขาดึงไปเขาดึงไปขวาตัดอยู่ตัดอยู่ตัดอยู่
โอ้ยตายตายเฮียโอ้โห17 เซนนี
โอ้ยโดนอุ้มเนี่ย
หนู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 
อ๋อ
ดึงหน่อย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  ดึงหน่อยดึงได้ไหม
พี่ชุบได้ไหม
ทีมเก็บเลยทีมเก็บเลย
ไม่น่าทัน
คาโมแล้วเอา
ธนากับงูลุงทีมร่วมหมด
เดี๋ยวผมพี่เก็บเอง
เออตาย
ทีมครับเดี๋ยวเฟดแล้วเดี๋ยวไปเลย ทีมอยู่ไหน
เสร็จพี่แชมป์เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จตายไป
อยู่ด้านล่างใช่ไหมอยู่ด้านล่างใช่ไหม
อยู่ด้านล่างอยู่ด้านล่างแต่ติดฟีดอะเดินไม่ได้เลยว่ะ
พี่หลับครับพี่ไม่ได้ติดชีวิตพี่หลับ
พี่หลับพี่หลับ
เนี่ยฟีดอยู่เนี่ย
เมื่อกี้พี่หลับเมื่อกี้พี่หลับ
เดี๋ยวผมเก็บบอลนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะไปช่วยนะบอลตกบอลตกไปเร็ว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 เขียวเขียว
โดนตกหนึ่ง
พี่เป้ดูหนูหน่อยดูหนูหน่อย
กำลังมา โดนนะไคลี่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 ซะดึงไอ้ล้างหมองแล้วล้างหมองมาแล้ว
อยู่ ตรงนี้เนี่ยตัวเนี้ย
ไคลี่ไว้คาโมแล้ว พี่มารวมซ้ายแล้วก็เดี๋ยวรอนี่เลยพี่
ที่โดนล็อกอุ้มครับกำลังจะวิ่งกลับครับ
8 วิบอลเกิดครับ8 วิบอลเกิด
โอเคมันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ฟาดฟาดฟาด
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
ฟาดขวาแล้วฟาดขวาแล้ว
มาขวา
ฟีฟีดึงหนูสิดึงหนูสิ
กอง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 3 วิบอลเกิด
ตายโดน
ทีมเฟดพี่หน่อยทีม
เก็บบอลอยู่เก็บบอลอยู่
ธนามาธนามา
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ดึงมาแล้วพี่ฆ่าเลยไอไฟเดย์อะ
โดนอะไรวะ
คาโมหลังแล้วครับคาโมหลังแล้ว15 วิบอลเกิดครับ
ธนานะธนานะธนานะ
กำลังวิ่งตามกำลังรีบวิ่งเติมนะครับ
ล้างหมองล้างหมองธนาแล้วครับล้างหมองธนาแล้ว ฟาดธนาแล้วฟาดธนาแล้วมันอยู่นิ่งแล้ว ดึงดึงแต่อุ้ยเชี่ยตาย
เชี่ยโดน ล็อกอุ้ม
กำลังไปเก็บแดงครับกำลังไปเก็บแดง
แมนโตสวย
งูตีหนูยับเลย
เก็บเขียวอยู่ครับแดงมีฟ้าอยู่ตรงกลางครับ ผมกำลังเฟด
ฟ้ามันเข้าโซนฟ้ามันเข้าโซนไปแล้วฟ้ามันเข้าโซนไปแล้วตัดบอลไหมตัดบอลไหม
ผม มาขวานะผมมาขวา
ตัดบอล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 
ไปตัดบอลเลยครับผมกำลังเก็บขวาอยู่
โอ้โหโดนลุมว่ะ
เป็นพี่แชมป์
คือพี่เข้าไปแล้วติดฟีดทันทีอ่ะ ต้องเปลี่ยนชุดติดฟีดแล้วนะ
ใช่
<laughs>
นึกออกว่าคือเฟดเข้าไปแม่ง
มันเป็นอย่างนี้นะ
เข้าใจ
ติดฟีดตั้งแต่ประตูหน้าแล้วก็ยิงไม่ถึงเว้ยเพราะแม่งงูยิงไกลกว่า
บอลตกครับบอลตกเร็วเหลือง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 ผมจะไปค้ำเหลืองให้
คิมอยู่คิมอยู่ครับคิมอยู่
เก็บเลยเก็บเลย
คิมอยู่ครับ
โอเคครับไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ดึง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 ออกดึงออกดึงออก
ตายโดนน้ำกดอาวุธ
อุ้ย
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ดีนะครับดีนะครับ
ดึงมันออกแล้วดึงมันออกแล้วดึงไปเดินไปเดินไป มีขวาขวาขวามีธนาครับไปช่วยขวาหน่อยธนามีธนาอยู่
ธนาอยู่กับพี่ธนาอยู่กับพี่
โยกอยู่หน้าบ้านเลยเนี่ยเฮ้ยทุกคน
ผมเก็บเขียวแล้วผมเก็บเขียวแล้ว
อยู่หน้าบ้านเนี่ยยังออกบ้านไม่ได้เลยครับ
พิมพ์เดี๋ยวพี่
ดีนะครับดีนะครับ
โอเคโอเคโอเค เก็บบอลไปเก็บบอลเฮ้ยผมแลกนะอะไรวะ ล้างหมองแล้ว
ทีมเปลี่ยนได้ไหมทีม
ดึงออกครับ มาเอาขวามาเอาขวา
มาขวาขวามีคนป่วนอยู่สองตัวครับ
จะตายห่าสามสามสาม
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาขวาแล้ว
ดึงแล้วดึงแล้ว
โซจี้โซจี้ดูตายอยู่ผม
โอ้โหโอ้โหเละเลย
ฟาดฟาดบนแล้วฟาดบนแล้วสามวิบอลเกิดกอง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 
ต้องค้ำเหลืองให้หนูนะครับต้องค้ำเหลืองให้หนูนะ
ตายผมตายผมตาย
กำลังวิ่งไปค้ำครับ
อาชีพผมไม่เคยได้กล่องเลยอะ แล้วตอนที่บุกหรืออะไรเงี้ยอาชีพนั่นได้เลยกันนะ
ของแตกอีก
แต่กดยาก แต่เรากดหินกันไป
หนึ่งสองสามกลายเป็นเราไม่โดนลด SP เลยว่ะไม่น่าทำเซตนี้
ใช่ครับ
ผมโดนพี่ไอ
โดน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 
คือแบบพอใส่ไอ้รูนเหลืองอันใหม่อ่ะ ไม่มีปัญหาเรื่อง เหลืองฟ้าเลย
ใช่
ของมันมาแล้ว
คาโมแล้วคาโมแล้ว
โอ้ยดูฟีดฟีดติดฟีดติดฟีดดึงหน่อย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 
เสร็จพี่เชลครับเสร็จพี่เชล
โด
ดึงหน่อย
นดึงทีมดึงพี่ทีมดึง
ผมโดนสถานะพี่ตายผมตายผมตาย
ทีมดึงกดท่าไม่ได้
โอ้ โหพี่ติดสตอนติดทุกอย่างตาย
โทษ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 
รับคิวไม่อยู่ครับ
ผมต้องเล่นแบบนี้ละไอ้เหี้ยต้องเล่นกันสถานะล้วนๆเลยอะ
โอ้
หน้าบ้านเสียนะคุมหน้าบ้านก่อนนะ
เขามาขวาซ้ายหมดเลยเนี่ยโอ้ไอ้เหี้ยผมโดน
ขวาครับขวาสามขวาสาม
เอพีหมดเลยเลย
ขวา
ขวาสาม
สามนะครับ
ซ้ายมีสามครับซ้ายมีสาม
เดี๋ยวเรารอกล่องเม็ดก่อนได้ไหมครับกล่องได้ไหม
ของแล้วของแล้วของแล้ว
ขวาล่วงหมดครับ
ผมไปเอาหน้าบ้านเขาอยู่นะ
นั่งทำแล้ว
โอ้ชุบไม่ทัน
โดน ปักทีม
เสาเสา
ดึงออกแล้วดึงมาออกแล้ว
โอ้โหโดนเฮล่าเฮล่า
ซิเลียนซิเลียนพูดดิว่าโดน
โดนอุ้ม
อะไรอยู่
โดนปักทีมอุ้ม
อันเนี้ยตีตีแล้วตีแล้วเดินเลยเดินเลย
มาแล้ว
เดินดิเดินได้ป่ะ
โอ้โหโดนงูโดนงู
ไอ้ซิเลียนเข้าวงก่อนดิ
โดนแบนเนี่ย
สวยพิมพ์
ซ้ายซ้ายไหมครับซ้ายผมเจองูอ่ะ
ดีนายค่ะดีนายดีนายดีนาย
โอ้โดนอุ้มมาบ้านเรา
ผมกำลังค้ำหน้าบ้านศัตรูอยู่พี่
เฮ้ยไม่ได้ดิอันนี้มัน
ปิดไม่ได้ว่ะเฮีย
อ้าวผม
ไลเนี้ยไล
หลุด
ธนาคาร
ไม่แพ้
แล้วผมหลุด
ไม่เฟด
ผมกำลังไปซ้ายผมกำลังไปซ้ายพี่
ธนาคารไม่เฟด
เพราะว่า
ปิดเขาปิดหน้าบ้านอยู่นะครับ
เขาปิดหน้าบ้านอยู่ครับกำลังเคลียร์หน้าบ้านธนาคารเฟดหมด
ของน้ำมันนะเอาของหน้าบ้านนะ
ธนาคารเฟดหมดแล้ว
เปลี่ยนพี่แชมป์
ธนาคารล่วงเลยครับ
เปลี่ยนพี่แชมป์เปลี่ยนพี่แชมป์เปลี่ยนพี่แชมป์ไม่ติดหรอไม่ติด
ดึงมันออกมาแล้วหนึ่งตัว ฟาดแล้วฟาดแล้วฟาดหมูแล้วฟาดหลุมแล้วคาโมแล้วคาโมแล้ว
ทำไมเปลี่ยนพี่แชมป์ไม่ติดอ่ะ
โอเคตีอยู่ตีอยู่เคลียร์งูบนงูบนงูบนเก็บ
งูมานะ
ตายตายตายผมตาย
งูก่อนเก็บงูก่อนเราตาม
ผมไม้โคงูครับ
ลุกนั่งให้แล้วลุกนั่งให้งูแล้ว
ตาย
มันไม่ติดหรอกพี่ เอาเร็วแล้ว
ปลดอาวุธงูได้ไหมปลดไว้ก่อนไม่ต้องปลดไว้ปลดไปก่อน
ฟาดงูแล้วฟาดหมดแล้วฟาดทุกตัวแล้ว
โอเคโอเคเก็บงูเก็บงูโอเค
ผมกำลังไปเอาหน้าบ้านศัตรูนะ
พี่สลับแล้วนะไมค์สลับแล้วนะสลับแล้วนะ
โอเคครับโอเคไป
กล่องกับพี่แชมป์ไม่จริง
ครับ สวยอาชีพวิ่งเลยพี่หลับว่ะ
ผมตัดกลางให้อยู่
ขวาขวานะขวานะเป้ขวานะขวาระวังขวานะ
โอเคโอเคโอเคผมตัดกลางให้อยู่เมื่อกี้
โอเค
ดึงมันออกมาแล้วพี่
โอเคครับโอเคครับตีอยู่
ฟาดแล้วฟาดแล้ว
โดนอุ้มมาหน้าบ้าน
คาโมแล้วคาโมแล้ว
อุ้ยทานานี่มัน
หน้าบ้านหน้าบ้านเขาหน้าบ้านเขา
ทานา
โอ้ยเฮีย
ผมตาม
มัน
ธานา
สวยพี่
ขวามีทานาขวามีทานา
ขวาไม่ธานานะ
กับพระนะ
โดนทุกอย่าง โดนมา
คาโมแล้วคาโมแล้วไปเลย
หนูตายนะพี่แชมป์หนูตายนะหนูตายนะพี่แชมป์
ทำยังไม่ได้ครับ
เดี๋ยวผมคำ
โดน
พี่เก็บงูมันได้แล้ว
อยู่หน้าบ้าน
ลุงเนาะ
ผมดึงธานามาแล้ว
พี่แชมป์อย่ารู้ว่ามันมีตา
เดี๋ยวผมไปขวาแล้ว
ไม่สนไม่สนกำลังวิ่งหนี คิวเฟส
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยน
โดนกลับอยู่หน้าบ้าน
ธานาอยู่หน้าบ้านนะครับธานาอยู่หน้าบ้าน
ผมเอาขวา ผมเอาขวาแล้วผมเอาขวาแล้วเอาเฮียขวาเสียหน้าบ้านเลย
พิมพ์วิ่งต่อเลยพิมพ์ วิ่งต่อวิ่งต่อพิมพ์
โอ้ยกูแปลงร่างพี่แชมป์
งูมางูมาเฮีย เฟสทันไหมพิมพ์
ไม่ทัน
ไม่ทัน
ใครเล่นโปรบัง
ตลาดอยู่
<laughs>
ไม่เข้าเลยยิงไม่เข้าเลย แต่ไม่ work set skill บ้าบอคอแตก
คาโมแรกแล้วครับ
เปลี่ยน
ขวา
ไม่ใช่
ขวานะกรกับเป้ขวานะ
ครับผมไปขวาครับ ไม่ใช่กรแล้วทำไมมาสี่อ่ะ
โอเคแล้ว
มาแล้วงูเฮียเป็นไงล่ะกูเจอซิกเซน
ทำไม เดี๋ยวซิเลียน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  ซิเลียนมาขวาเหรอ
เป็นไงเอาเฮียเสือกชุบดอก
พระ
เอาตายเลย
ซิเลียนต้องซ้ายไม่ใช่เหรอซิเลียนต้องซ้ายไม่ใช่เหรอ
ธนามาพร้อมงูซ้ายครับ
พี่แชมป์พี่แชมป์โดนหมาหนูชุบไม่ขึ้น
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวพี่ไปเมื่อกี้แม่งจังหวะโคตรดีเลยนะกูแบบฟ้าผ่างูแล้วงูตาย
งูขวาบ้านขวา
ขวาขวานะเป้ขวาเพียบเลยมีธ
พอดีเลยเฮีย
อ่าผมดึงธานาออกมาแล้ว
นาด้วยครับ
มีอะไรนะพี่
ฟาดธานาแล้วพี่
โอเคพี่เป็นร่างคนอยู่ครับแล้วก็แม่งอยู่นั่นแหละ
คาโมแล้วคาโมแล้วพี่โอ้โอ้ไม่ติดไม่ติด คาโมแล้วคาโมแล้ว
พิมพ์ เป็ดเลย
ตายตายตาย
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนไปแล้ว
โอ้
โอ้สู้วงในธานามันโหดว่ะ
พี่นนท์
ลุกปัดไหม
โหดดิ
พี่นนท์ถูกปรับอ่ะ พี่ติดงูเอ้ยติดหมา ติดโซ่ด้วย ดูทุกอย่างเลยตอนนี้
ขวาขวาแพ้ซ้ายแพ้
เตรียมสลับนะสู้ไม่ได้เลย
เข้ามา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 หน้าบ้านเคลียร์หน้าบ้านก่อนเด้อ
คาโมคาโมหน้าแล้วคาโมหน้าบ้านแล้ว
ดึงไม้หน่อยดึงไม้หน่อยดึงไม้หน่อย
ดึงแล้วครับดึงแล้วดึงแล้ว
ดึงไม้หน่อย โอเค ติดซีซีว่ะ
ดึงงูไอ้เหี้ยไม่ติด
เออตายไม่ทันไม่ทัน
งูเขากลับขวา
สลับนะไมค์เราไปขวา
ขวามาเยอะ
โอเคครับผมไปซ้ายนะ
ปักเสาแล้วพี่ ปัก
อย่ากำลังไปกำลังไปไม่ถึงเลย
มานาหมดอะมานาหมด ดึงผมหน่อยดึงผมหน่อยอาชิ ไม่ใช่ดีกว่าทำไมซีเรียสมาอยู่ทางซ้ายมืออยู่เดิมมา
เอา
สลับมันเห็น
กี้ไอ้มันสลับ
สลับแล้วเช็คเป็นสับแล้วสับแล้วสับซ้าย
อ๋ออ๋อกรมาอยู่ฝั่งเราใช่ไหม
เออเออใช่แล้วถูกแล้วครับ
โอเคโอเค
หน้าบ้านอยู่หน้าบ้านเรา
ได้ไหมพี่แชมป์
หนูก็
เราไม่ลงว่ะ
ผมดึงเมกุ
ของเรา
พี่วิ่งต่อเลยพิม
มิออกมาแล้ว
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
วิ่งต่อพิมพ์
ดึงหน่อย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 
ฟาดแล้วฟาดแล้วฟาดแล้วดึงพี่มาแล้วคาโมแล้วคาโมแล้ว
ติดตรงไหนนะ
โดนโลกแน่เลยว่ะมันกินกดอะไรไม่ได้เลยอะ
ดึงลกออกมาแล้ว
ขวามีพระพร้อมธนาพี่สู้ไม่ได้เลย
ล้างสมองแล้ว พี่ทำไมมันมีไม่ ซิเลียนซิเลียนเข้าวงครับซิเลียน คาโมแล้วคาโมหลังแล้ว เดี๋ยวผมกลับไปหน้าบ้านนะ
พี่แชมป์มาขวาพี่แชมป์มาขวาพี่แชมป์มาขวา
ครับ
ขอมาขวา
พี่ยึดหน้าบ้านเมื่อกี้
จะได้
ก่อนได้ไหมก่อนได้ไหม
ไม่ทันนะหนูเขาจะตายนะหนูลงโซนนะ
ได้แล้วดึงแก้พี่ให้พี่ก่อนแล้ว
ทีมเขาสามตัวว่ะพี่จะสู้ไงวะ
เออนั่นสิ
ถอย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 เนี่ย
ออกมาแล้วนะ
หนูตายหนูตายหนูตายพี่แชมป์
ไม่พี่ถอยแล้ว
อยู่หน้าบ้านเขา
เขาหน้าบ้านพี่แชมป์
ปักเสาให้พี่แชมป์
อุ้ยตาย
ให้ ก่อนพี่ก่อน
เดี๋ยวผมไป เนียนยึดขวาให้เดี๋ยวผมไปเนียนยึดขวาให้
มึงมาซ้ายนะครับ
โอ้ตาย
ใช่ใช่
มึงมาซ้ายนะมึงมาซ้ายนะ
ผมเนียนยึดหน้าบ้านเขาอยู่
มาหน้าบ้านมาหน้าบ้าน ผมร่วง
สุดแล้วสุดแล้ว เสร็จแล้วพี่แชมป์
โดนปลดอาวุธโดนปลดอาวุธ
เฮ้ย เต็ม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 แมปเลยอะ
โดนโอ้โหโดนสี่
ไม่ใช่ไหม
ดึงพี่มาแล้ว
โอเคครับ
ทำไมเรากลายเป็นสี่คนเดินกันตลอดเลยวะเนี่ย
เออไม่ทันไม่ข้ามไม่ได้เลย
ส้มไม่ตายเลย